เพื่อนกันก็รู้เราคบกันมานานผ่านเรื่องราวมากมายมาด้วยกัน หยอกล้อเล่นกัน สร้างความผูกพันจนวันนี้ฉันเริ่มเปลี่ยนไป
เพื่อนกันก็รู้เราคบกันแบบไหน
แบบไหน
ไม่อยากให้คิดไปไกลมากกว่านี้ หยอกล้อเล่นกัน มากไปมันไม่ดีไม่อยากให้เป็นแบบนี้เข้าใจไหม
ก็เรามันคิดไปไกลให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหมไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมาโอ้
ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาหวานเรื่องรายวันวานให้โยนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ
อ่อนแอ
เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้ำเราจะไม่
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ต้อนรับนุ๊กปายสู่เที่ยงบันเทิงสดครับสวัสดีครับน้องๆโอ้โหเชิญเลยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ขยับเข้าไปใกล้ๆเลยฮะ
อ่ะ เออใส่ให้ใส่แมสก่อนนิดนึงเออตายแล
ได้โอ้โหนะฮะจะบอ้กว่าเป็นแขกรับเชิญที่แฟนๆรอคอยมากจริงๆสวัสดีนะฮะ
ว สวัสดีค่ะ ใช่
เป็นยังไงไปเหนื่อยไหมเนี่ยช่วงเนี้ย
ก็ ก็ช่วงนี้ออกทัวร์บ่อยครับ
ไม่ต้องกลัวพี่นิวเขานะลูก
ไม่ไม่พี่หมายถึงว่าไปวิ่งในหัวใจเขาว่าเหนื่อยไหมทุกวันเนี้ย
โอ้
ฮะผ่านภาพ
ครับครับ
<laughs> นะฮะคือจะบอกว่าเป็นสองคนที่เคมีดีมากๆนะฮะแล้วล่าสุดนี่ขิงเลยขิงคุณผู้ชมเลยล่าสุดได้รางวัลจาก
อืม
JOOX Thailand Award สองพันยี่สิบสอง ด้วยใช่ไหมฮะนุกครับ
ใช่ครับ ในสาขา
ครับ
ในสาขา Top Room of the Year ครับผมอ่า
โอ้โหนะฮะ
เป็นเป็นพลังแห่งความรักของ
ครับผม
ของพี่พี เอฟซีที่คอยผลักดันพวกเราทั้งสองคนมาเสมอเลยครับผม
ครับ อ่า
ก็ก็เลยทำให้ได้รางวัลนี้มาครับ
โอ้
แล้วอยากจะขิงเพิ่มให้น้องสักนิดนึงจะบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นศิลปินคู่แรกเลยนะที่ทุบสถิติคนที่ดูในห้องรูมเนี่ยเยอะที่สุดกว่า
ยังไงครับพี่เจี๊ยบ ฮะ
สองหมื่น คนเลยนะคุณนิวใช่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับผมสองหมื่น
ไหมคะ
โอ้
ท่าน
ทะลุสองหมื่นท่านเลย
ฮะ โอ้โหก็เรียกว่าเป็นคู่ที่สร้างสถิติไว้เยอะแยะมากมายจริงๆนะฮะอย่างเพลงที่จบไปเมื่อกี้เนี้ยผมเห็นคุณส่งภาษากายกันตลอดเลยนะคุณนุกยังไงคุณมองเขาตลอดนะ
แอบเอ อ
ไม่จริงๆมันเป็นเพลงที่มอบให้กันนะพี่
อ๋อ
เป็นเพลงที่ฉลามมอบให้วานวานมอบให้ฉลามจริงๆมันต้องร้องใกล้ๆกันแล้วก็จ้อง
อื ม
เออ
จ้องหน้ากันแล้วก็แบบจับมือกันอะไรเงี้ย
นี่คุณคุณจะกลืนกินเข้าไปแล้วนะเนี่ย <laughs> นะฮะ
แต่แต่เราไม่ได้ใส่แมสไงเราก็ต้องยืนห่างกัน
ครับ
ใช่ต้องห่างกัน
สักหน่อย
โอ้โหนะฮะแล้วเพลงนี้เนี่ยหกสิบแปดล้านวิวแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
นะฮะเป็นยังไงบ้างกับ
เอ๊ะ
feedback ต่างๆที่เข้ามาหาเราในแบบ สองสาม ปีที่ผ่านมาครับนุกปายครับ
ใช่
โห feedback ดีมากๆดีเกินเกินที่เคยคิดไว้เลยว่า
ค่ะ
ชีวิตหนึ่งเรามาเป็นศิลปินจะมีคนมาติดตามจะมีคนมารักเยอะขนาดนี้
อืม
คือมันเป็นเอาง่ายๆสำหรับนุกกับปายมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆจริงๆที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเลย
อืม ครับ
ก็คือเพราะความน่ารักของน้องทั้งสองคนแบบนี้นะเจ๊ก็เชื่อ
อ่า
ครับ
ว่าทำให้บรรดาเหล่าแฟนคลับเนี่ยเขาก็ยังรักแล้วก็ยังคอย
ครับ
support แล้วเป็นกำลังใจน้องแบบนี้เหมือนกันนะคะอ่ะอัปเดตกันนิดนึงเห็นบอกว่าเอ๊ะช่วงนี้ได้มี
โอ้
plan ที่จะทำเพลงใหม่หรืออะไรยังไงกันบ้างไหมคะ
มีมีมีครับนุกก็ทำเพลงใหม่มาเรื่อยๆเลยแหละ
ค่ะ
ปายด้วยแล้วก็
ใช่ครับ
แต่แต่แต่เพลงล่าสุดของนุกก็จะเป็นเพลงวนเวียน
อ่า
วนเวียนตอนนี้ก็กระแสค่อนข้างที่จะดีมาก
ค่ะ
ครับ
อ่าของปะ
แล้วก็เพลงไทยลาวเบิ่งดาวดวงเดียวกันเป็นเพลงพิเศษให้กำลังใจ
ครับ ได้
ครับผม
จากทางพี่น้องพี่น้องฝั่งลาวด้วย
อ่ะคุณครับคุณครับคุณเอาไมค์ใกล้ปากนิดนึงครับคุณ
อ๋อครับครับ
คุณดูครับเนี่ยคุณก็พูดตาม
อ่า
feel นะฮะ
อ่า
คุณก็ไม่บอกเขาเลยล่ะคุณปาย
ออกรสชาติออกรสชาติออกรสชาติ
โอ้
นะฮะเออ
มือเขาก็ไปด้วยกันไง
ใช่ไหมแต่ว่าใน TikTok นะนี่จะบอกว่าคนดูเขานะยอดวิวทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เก้าพัน กว่าล้านวิวเลยนะ
โอ
โอ
แล้วความน่า
้
้
รักของพวกคุณเนี่ยอยู่ใน TikTok ตลอดเวลา
ครับ
นะฮะส่วนใหญ่เป็นคอนเทนต์อะไรครับที่แบบว่าทำคลิปด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็มีแต่เป็นคลิปแรกๆที่เราที่เรามีกระแสขึ้นมาเกิดจากคลิปที่ล้างจานด้วยกันล้างบ้านเฉยๆแล้วก็หยอกล้อ
อ่า
ครับ
กันพูดหยอกล้อกันก็เลยก็เลยมีอ่า
นี่ไงนี่ไงพี่ก็เปิดอยู่
นี่เออ
อ่า
อ๋อนี
อ๋ออันนี้อันนี้คลิปล่า
คลิปนี้เนาะ
้
สุด
ใช่
เออเคมีเธอเข้ากันมากอะเห็นไหมล่ะ
เออ
อันนี้เวลาทำคลิปนี่ใครเป็นคนชวนใครทำหรือแบบ
ไม่ต้องชวนครับ
ทำแบบว่ามันแบบ
ตั้งกล้องเลย
มองตาก็รู้ใจ
อืม
คือคือ
ผักพาม
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราตั้งถ้าเกิดเราตั้งกล้องแล้วเราเออทำอย่างนั้นอย่างนี้นะอย่างนี้นะมัน
ฮะ
อ่า
เป็นการเฟกกันมัน
โอ้
มันมันมันอาจจะไม่ได้อรรถรส
บางทีอ่า
ครับ
แบบนี้
บางทีจะอัดคลิปเขาก็ไม่บอกไปก่อนเลยเอา
ครับ ไม่ ผมผมคนไม่บอก
ถือกล้องมาเลยอ่
ครับ
ถือกล้องกันไปเลยแบบเรียวๆเนาะ
า ใช่เรียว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 
ถือกล้องมาเลย
แต่ล่าสุดมีคนจะเอา account คุณคุณดึงกลับมาได้หรือยังเนี่ย
ดึงกลับมาได้แล้วครับโอ้
โอ้โหยินดีด้วยนะฮะคนตามสี่ล้าน follower
ครับอันนี้อันนี้ต้องต้องพูดเลยว่าต้องขอบคุณทุกภาคส่วนเลยขอบคุณไม่
อ๋อ
อ่า
ว่าจะเป็นค่ายสิงห์มิวสิกขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ขอบคุณที่สำคัญเลย
ฮะ
เอฟ ซี
อ่า
ครับ
พี่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี ช่วยกันทุกคนเลยเขาทักไปหาทาง
ค่ะ
TikTok หรือ คนคนไหนที่ทำเป็นเขาก็
ฮะ
ทักไปหาเขาอะไรเงี้ย
ฮะ
คือช่วยกันทุกๆคนเลยแล้วก็คุณ
ขอบคุณ ขอบคุณ TikTok Thailand
ค่ะ
ไปด้วยใช่ครับ
ด้วยอ่า
ฮะ
TikTok Thailand ด้วย
อืม
คุณช่วยเขาหรือเปล่าเนี่ยคุณช่วยเขาหรือเปล่า
ช่วยครับ
ช่วยส่งกำลังใจให้ครับ
โอ้ยจ้ะแหมนะฮะเอาอย่างนี้เวลาเหลือนิดเดียวแล้วนะฮะอยากให้ทั้งคู่นะฝากผลงาน
อา
ครับ
กับแฟนๆหน่อยครับผม
เอานไปก่อนเพราะเมื่อกี้เมื่อกี้ไปยังไม่ได้ฝากเพลงเลยเพลงใหม่
ใช่ครับ
เออ
ไป
สำหรับเพลงใหม่ของปายที่ใกล้จะปล่อยแล้วนะครับ
ครับ
มีชื่อผลงานเพลงว่ารักคำเดียวที่รู้นะครับก็ฝากด้วยนะครับ
พอมากเพลงนี้
เอ
ใช่ครับผม
ครับแล้วก็
ครับ
อย่างที่เพลงเพลงที่นุกโปรโมทไปเมื่อกี้แล้วนะครับผมแล้วก็มีภาพยนตร์ด้วย
อืม
ภาพยนตร์ก็เป็นเป็นภาพยนตร์ที่เล่นด้วยกัน
ค่ะ
ชื่อ
ครับ
อ่า
ภาพยนตร์ชื่อว่าเฟื่อน
ฮะ
เพื่อน
อ่าฝากด้วยนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วรอที่จะฉาย
ครับ
ฉาย
นะครับน่าจะปีนี้แหละได้ดูแน่นอนแล้วก็ ภาพยนตร์นุกเล่นอีกสองเรื่องก็จะเป็นเรื่องปานีปานีย้อนยุคไปยุคเก้าสิบ
โอ้โหนี่
ค่ะ
ผลงานเยอะมากนะ
อ่า
ใช่ครับ
เอาเราสองคนไปเล่นด้วยก็ได้นะฮะแต่คุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะวันเสาร์นี้มาลัยไฟเตอร์นะฮะจะบอ
พี่ว่าง
ครับ
กว่ามีแชมป์ชิงแชมป์กันด้วยนะฮะ
ครับ
คือพี่วิลลี่เนี่ยเขาจะเอาแชมป์แต่ละสัปดาห์เนี่ยมาต่อสู้กันนะครับผมติดตามชมได้เลยฮะชิงเงินรางวัล
ค่ะ
ห้าหมื่น บาทนะครับผมวันเสาร์นี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอช ดี นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ๊ยโอ๊ย
ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วย
ครับ
ขอบคุณ
นะคะ
ขอบคุณ
นะครับ
ที่มา
ครับ
ขอบคุณทุกฝ่ายครับ
ร่วมเจอกันในวันนี้นะคะ
เป็นเกียรติมากๆครับพี่เป็นเกียรติมากๆครับ
แล้วก็กลับมาเจอกับเราสองคนได้ใหม่ในเที่ยงบันเทิงสดนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ เราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ